กันที่ความเดือดร้อนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยสักหน่อยนะคะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมท่านนี้นะคะซึ่งส่งข้อมูลร้องเรียนเข้ามาในรายการลุงแจ่มเนี่ยนะคะบอกว่าไปซื้อหมู่บ้านจัดสรรนะคะหนึ่งหลังนะคะอยู่เองแต่ปรากฏว่าซื้อได้มาแต่บ้านนะคะไฟฟ้าก็บางวันก็มีใช้บางวันก็ไม่มีใช้ติดติดดับดับอยู่อย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านนี้ที่ส่งข้อมูลมาในลุงแจ่มออนแอร์นะคะชื่อว่าคุณประสิทธิ์อยู่จังหวัดนครปฐมนะคะไปซื้อบ้านที่หมู่บ้านศิวารัตน์10นะคะตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เล่าให้เราฟังอย่างนี้ค่ะว่าหมู่บ้านแห่งนี้นะคะไฟฟ้านะคะมีใช้ก็จริงแต่ว่าติดติดดับดับนะคะบางวันก็ตกหลายครั้งนะคะจนทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยเสียไปหลายเครื่องแล้วนะคะ ถามไปยังโครงการนะคะโครงการก็ต้องบอกให้ไปถามทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะของจังหวัดนครปฐมแต่ว่าก็ถามไปหลายครั้งทั้งวาจาแล้วก็จดหมายเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าในการ มาแก้ไขนะคะจึงอยากให้รายการช่วยประสานเรื่องนี้หน่อยนะคะเราไปสอบถามกันเลยค่ะกับผู้ที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง คุณอนุสรณ์บุญสิริผู้ช่วยผู้จัดการด้านเทคนิคการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคจังหวัดนครปฐมค่ะคุณอนุสรณ์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะได้เข้าไปดูหมู่บ้านศิวารัตน์10หรือยังคะมีปัญหาอะไรทำไมถึงไฟฟ้าติดติดดับดับอย่างนี้คะ
ครับได้เข้าไปตรวจสอบแล้วครับ ก็ หมู่บ้านศิวรักษ์เนี่ยเป็นหมู่บ้านใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่นะฮะ ก็ปัญหาส่วนใหญ่เลยก็คือที่ เรื่อง ตอนแรกรู้สึกว่าแจ้งมาเรื่องไฟตก ผมก็เข้าไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่เรื่องไฟตกนะก็เรื่อง
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ไฟดับมั่งอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะเกิดจากอะไรคะคุณอนุสรณ์คะ
ครับเกิดจาก เมื่อช่วงเดือนก่อนสองเดือนก่อนที่ผ่านมานะฮะก็ มีพวกพายุอะไรพวกฝน พายุฝนค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า ต้นไม้ในระบบจำหน่าย ที่มันเป็นต้นไม้กับของ ชาวบ้านที่เขาไม่ให้ตัดมันก็เลยมีปัญหาก็คือว่า
ค่ะ
พอลมพัดมาทีนึงก็ไปแตะเขาสายถูกสายแรงสูง สายไฟฟ้าแรงสูงของเราทำให้มันไอ้พวกอุปกรณ์ตัดตอนที่อุปกรณ์ป้องกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ตัดวงจรออกไปเพื่อป้องกันอันตราย
ค่ะส่งผลถึงหม้อแปลงไฟฟ้าด้วยไหมคะ
ไม่ถึงว่าแปลงฮะก็คือว่า
ค่ะ
ตรง ระบบจำหน่ายแรงสูงของเราเนี่ยจะจ่ายแรงสูงเข้าไปอย่างที่หมู่บ้านศิวรัตน์ แยกเข้าไปทางในข้างโรงเรียนสิรินธรนะครับ ตรงปากทางเนี่ยจะมีฟิวป้องกันคือเขาเรียกว่าฟิวแรงสูงป้องกันเราแยก
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้จะต้องเข้าไปแก้ไขยังไงคะให้คนในหมู่บ้านกลับมามีไฟฟ้าใช้ปกติได้ค่ะ
ครับตอนนี้ทางผมก็ไปแก้ไขก็คือไปขออนุญาตเจ้าของไอ้ต้นไม้นะฮะ ตามเส้นทางเข้าไอ้หมู่บ้านศิวรัตน์เนี่ยว่า ขออนุญาตตัดต้นไม้เพราะตอนแรกที่เขา ค่อนข้างที่หวงนะฮะก็คือว่าให้ผมริดรอนออก แต่พอไปชี้แจงบอกว่าปัญหาทำให้ไฟดับบ่อยเพราะว่าพอลมพัดมาเนี่ยมันก็โยกไปโดนสายไฟฟ้าปั๊บไฟดับบ่อยด้วยแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่า
ค่ะ
มันอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินด้วยถ้าหากว่ามันเกิดเป็นลุกเป็นลูกไฟอะไรขึ้นมา ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือที่ดีนะครับทางไฟฟ้าก็ได้ไปดำเนินการ
ค่ะ
ตัดต้นไม้ออกไปส่วนหนึ่งแล้วก็คิดว่า ตั้งแต่นี้ไปคงปัญหาเรื่องไฟตกไฟดับไฟกระพริบเนี่ยคงจะน้อยลง
ค่ะเข้าไปซ่อมแซมเบื้องต้นให้แล้วนะคะ ค่ะ
ครับผม
อันดับแรกเลยต้องตัดต้นไม้ออกก่อนนะคะเดี๋ยวพายุมาช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เข้าไปเดินสายไฟฟ้าในหมู่บ้านก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ามีแก๊งขโมยสายไฟเกิดขึ้นเหรอคะคุณอนุสรณ์
ครับก็ตอนนี้ก็มีการพวกขโมยสายไฟก็ค่อนข้างเยอะแต่คราวนี้ว่าก็ในหมู่บ้านศิวรัตน์นี่ก็ยอมรับก็คือว่าก็ให้ความร่วมมือดีนะช่วยเป็นหูเป็นตาให้เป็นอย่างดีเหมือนกัน
ค่ะ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าคะที่ทำให้ไฟฟ้าเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีเพราะว่านอกจากพายุแล้วโจรอาละวาดอีกด้วย
ครับ
ค่ะ ค่ะประสานกับโครงการหมู่บ้านหรือยังคะเจ้าหน้าที่เขาให้ดูแลเรื่องนี้ด้วย
ครับยังไม่ได้เข้าไปประสานโครงการนะเพราะว่าเราระบบจำหน่ายที่ส่วนใหญ่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปชี้แจงโครงการอีกทีนึงแต่ว่าเข้าไปสอบถามเก็บ รายละเอียดกับ ผู้ใช้ไฟที่ศิวรักษ์ติดแล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราแก้ไขข้อมูลเบื้อง เราแก้ไขเบื้องต้นไว้ก่อนแล้วสำหรับ
ค่ะ
แผนระยะ ต่อไปก็คือว่าผมคงจะต้องเปลี่ยนสายแรงสูงเนี่ยเป็นสายหุ้มฉนวนอีกที
ค่ะ
เพื่อป้องกันเรื่อง อีกครั้ง
ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็สามารถแก้ไขเรื่องของไฟตกได้แล้วนะคะก็มีใช้ได้ปกติสำหรับหมู่บ้านศิวรัตน์10นะคะตำบลบางแขม นะคะชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะโดยเฉพาะคุณประสิทธิ์ที่ส่งจดหมายส่งข้อมูลมาทางรายการลุงแจ่มดูอยู่นะคะแก้ไขเบื้องต้นให้แล้วนะคะสำหรับการไฟฟ้าของจังหวัดนครปฐมนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณอนุสรณ์ค่ะขอบคุณมากค่ะฝากดูแลด้วยนะคะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะแก้ไขให้แล้วนะคะสำหรับหมู่บ้านศิวรัตน์10นะคะ เกิดปัญหาไฟตกไปในก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะมีพายุอาจจะมาเกี่ยวข้องมาจากเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะคะฝนฟ้าปีที่แล้วด้วยนะคะปีนี้ก็เกิดจะครบ1ปีแล้วก็ยัง มีปัญหาอยู่ก็ได้เข้าไปแก้ไขให้แล้วนะคะสำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครปฐมนะคะแต่ว่าต้องฝากทางหมู่บ้านของโครงการหมู่บ้านศรีวารัตน์10ด้วยนะคะดูโจรขโมยด้วยนะคะเพราะว่าออกอาละวาดเรื่องของการขโมยสายไฟด้วยนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจแบบนี้นะคะสามารถส่งเรื่องราวนะคะมาให้กับรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะในทุกๆช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะทั้งทางเบอร์โทรศัพท์สายตรงหรือว่าโซเชียลมีเดียถ้าโทรมาคุยกันสดๆในรายการได้ยิ่งดีเลยนะคะเราพูดคุยกันหาทางออกร่วมกันนะคะวันนี้หมดเวลาของลุงแจ่มออนแอร์แล้วนะคะพบกับดิฉันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ